สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดอีกแล้วจ้า เจอเห็ด ขอนส้นน้ำผึ้ง เจอขอนเห็ดน้ำผึ้ง ช่วงนี้กำลังออกเห็ดขอนส้นน้ำผึ้ง พ้อตอแรกพี่น้อง ตอแรกตอแรก เบิ่งพี่น้อง จะมาบานแล้วเบิ่ง บานแล้วอันนี้บานแล้วก็บ่เอา บานแล้วบ่เอาพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเห็ดขอนโซนน้ำผึ้ง เบิ่งเพิ่นบ่มีขน นี่ยับมานี่อีกเพิ่นน่ะเป็นกอๆสิได้บ่ บ่ได้ก็บ่เอา ได้อยู่ พอเอาไปกินเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็น โอ้ยบ่เอาดอกเพิ่นบ่งาม บ่งามบ่งามหาใหม่พี่น้องแต่ก็ดีใจ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เห็ดไก่งวงไก่ง้างปาดจะมาเพิ่นเน่าถิ่ม แต่ว่ายายมาถ่ายเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ปาดโธ่ โอ้ยโอ้ยอ่อนซ้อน แต่ยายบ่เคยกินดอกนุ่มนุ่มเด้ นุ่มพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะเห็นบ่ ปาดงามเนาะ เบิ่งพี่น้อง งามงามงามคักงามแน่เบิ่ง ปื๊ดโธ่จะมาเพิ่นเฒ่าเว้อ พุ่นน่ะเห็นบ่ ปาดโธ่ อยู่ข้างหนทางนี่เลย ข้างหนทาง เห็นบ่หนทางขับรถผ่าน เดี๋ยวเห็นพอดี เบิ่งพี่น้อง ปีที่แล้วบ่มีเพิ่นออกปีนี้เบิ่ง ออกอ้อมต้นไม้อยู่นั่นเห็นบ่ถนน ทางผ่านยาย <laughs> ปีที่แล้วบ่เห็นอีเดียบุกู เบิ่งพี่น้อง ยายบ่กินดอกยายถ่ายเบิ่งพี่น้องยายบ่เคยกินเคยเห็นแต่อันฝรั่งเพิ่นก็กินคือกันพี่น้อง เบิ่งอ้อมต้นไม้อยู่ นู่น เบิ่ง อ้อมต้นไม้เปิดที่ตัว นั่นน่ะเบิ่ง อ้อมต้นไม้อยู่ เบิ่ง เปิดงามอีหลีเด้ปาดโธ่ สะออนแล้วบาดนี้ <laughs> ปื๊ดพี่น้องเบิ่ง อ้อมต้นไม้ต้นนี้ปีที่แล้วบ่มี สงสัยเพิ่นเฒ่า เฒ่าคักเติบต้นไม้ต้นนี้เบิ่ง ปาดโธ่ พวกปื๊ด เบิ่งสะออนเนาะพี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่พาพี่น้องเบิ่งแบบพุ้นน่ะ จะกินได้บ่กินได้เด้อเพิ่นยายจำได้ว่า เห็น PM เนาะ ทางบ้านเพิ่นฝรั่งเพิ่นก็กินคือกันแต่ว่ายายหึงบ่ได้กิน ป๊าดโธ่ปีที่แล้วบ่มีเด้พี่น้อง เห็นฝรั่งเพิ่นกินอยู่ แต่ยายก็บ่เคยเนาะเห็นแล้วก็จำได้ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งอุ้ยต้นนี้แหมอ้อมต้นไม้อยู่พี่น้องเบิ่งอ้อมต้นไม้อ้อมต้นไม้งามเนาะ ขากลับพี่น้องขากลับกำลังขับรถเมียบ้านพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นนะลิ้นบ่แห้งปอกแป๊กปอกแป๊ก ยายก็สิขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะจ้าสวัสดีสุผู้สุคนพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ